สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะคะดิฉันจะมาทดลองตัดผมของตัวเองค่ะ มาดูซิว่ามันจะเป็นทรงไหมนะคะ ถ้าตัดออกมาแล้วนะคะมันไม่เป็นทรงก็เดี๋ยวไปให้ที่ร้านแก้ไขนะคะ ปัญหาของคนอายุมากนะคะรากผมจะไม่แข็งแรงค่ะลองมาหลายวิธีแล้วนะคะแต่ผมก็ยังร่วงอยู่นะคะ วิธีสุดท้ายค่ะแก้ผมร่วงนะคะ รับรองได้ผล 100% ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งผมนะคะ สองข้างนะคะให้เท่าๆกันเลยค่ะ ผมนี่ต้องให้เป็นผมเปียกหน่อยนะคะมันจะได้ แบ่งง่ายขึ้นนะคะ ตัดสไลด์อย่างนี้นะคะข้างหน้าจะสั้นกว่าข้างหลังนะคะ ตัดออกมาแล้วนะคะอยากให้มันเป็นรูปตัวยูนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะใช้กิ๊บปักเป็ดนะคะช่วยค่ะ ข้างหน้าจะสั้นกว่าข้างหลังนะคะจะทำ อยากให้เป็นรูปตัวยูนะคะ กะไปเลยค่ะ เอ้ยได้ไหมกะไปเลยค่ะตัดเลยค่ะไม่ดีไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราไปให้ ที่ร้านนะคะแก้ไขให้ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองอีกข้างเลยนะคะ กะความยาวเอานะคะให้เท่าๆกัน ใช้คลิปปักเป็ดช่วยเนาะ ใช้คลิปปักเป็ดเข้าช่วยนะคะ มันจะเท่ากันไหม กะเอาเลยนะคะเท่าไม่เท่าไม่รู้หรอกค่ะ ให้มันไม่น่าเกลียดเดี๋ยวดิฉันจะตัดอย่างนี้เลยนะคะ ให้ข้างหน้าสั้นกว่าข้างหลังนะคะ เท่ากันไหมกะ น่าจะเท่าเนาะ เอากะไปเลยค่ะ ได้แล้วค่ะดิฉันตัดทิ้งยาวมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ดิฉันตัดผมด้วยตัวเองค่ะ ขอตัดตรงนี้ออกสิ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม และนี่ก็คือการแก้ปัญหาผมร่วงของดิฉันนะคะ นั่นก็คือการตัดผมสั้นนั่นเองค่ะ อาจจะไม่สวยเหมือนที่ร้านตัดนะคะ ดูข้างหลังนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ